ยามาภูมิ สูงขึ้นไปจากดาวดึงส์ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านวา หรือ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ มีปราสาทแก้ว ปราสาททองเป็นวิมาน กำแพงแก้วล้อมรอบ มีอุทยานแก้ว สระโบกขรณี เทวดาในชั้นนี้มีหน้าตารุ่งเรือง กายสูง แปดพัน วา ผู้เป็นใหญ่คือ ท้าวสยามเทวราช ไม่มีแสงอาทิตย์ เพราะอยู่สูงมาก เทวดามองเห็นสรรพสิ่งได้ด้วยแสงรัศมีจากแก้วทั้งหลาย และรัศมีกายของเทวดาเอง จะรู้ว่าเช้าหรือค่ำ ดูได้จากดอกไม้ทิพย์ ถ้าเห็นดอกไม้บานคือรุ่งเช้า ถ้าหุบเป็นเวลากลางคืน อายุเทวดาในชั้นนี้ ยั่งยืนถึง สองร้อย ปีทิพย์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปีในเมืองมนุษย์ ดุสิตาภูมิ สูงขึ้นไปจากยามาภูมิ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านวา หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โยชน์ มีปราสาทแก้ว ปราสาททองเป็นวิมาน กำแพงแก้วล้อมรอบ มีความกว้างและสูงกว่าในชั้นสวรรค์ชั้นยามา มีสระสวนสนุกยิ่งใหญ่งดงามรื่นรมย์ เหมือนสวรรค์ชั้นอื่นๆ ผู้เป็นใหญ่ชื่อพระสันดุสิตเทวราช เทพยดาในชั้นนี้รู้บุญรู้ธรรม พระโพธิสัตว์ก่อนเสด็จมาเป็นพระพุทธเจ้า ก็เสด็จสร้างสมบารมีในชั้นฟ้านี้ อายุเทวดาในชั้นนี้ ยืน สี่พัน ปีทิพย์ หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีในเมืองมนุษย์ นิมมานรดีภูมิ สูงขึ้นไปอีก สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านวา หรือ สามแสนสามหมื่นหกพัน โยชน์ มีสิ่งอำนวยความสุขเหมือนทุกชั้น มีความงดงามยิ่งขึ้นไปอีก เทพยดาในชั้นนี้มีความสุขสมบูรณ์มาก ปรารถนาสิ่งใดจะเนรมิตได้ตามความพอใจ ปรนิมิตวสัตติภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุด ประเสริฐด้วยสุขสมบัติยิ่งกว่าชั้นฟ้าทั้งหลาย หากปรารถนาสิ่งใด เช่น อาหารทิพย์ ก็จะมีเทพยดาองค์อื่นคอยเนรมิตให้ สวรรค์ชั้นนี้มีผู้เป็นใหญ่สององค์คือ ปรนิมิตสวัตตีเทวราช เป็นใหญ่ฝ่ายเทวดา และพญามาราธิราช เป็นใหญ่ฝ่ายมาร รูปภูมิสิบหก อยู่เหนือสวรรค์ชั้นสูงสุด ได้แก่ พรหมปาริสัชชาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จปฐมญาณขั้นต้น พรหมปุโรหิตาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จปฐมญาณขั้นกลาง มหาพรหมาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จปฐมญาณขั้นสูง ปริตตาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จทุติยานขั้นต้น อัปปมานาภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จทุติยานขั้นกลาง อาภัสราภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จทุติยานขั้นสูง ปริตตสุภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จตติยานขั้นต้น อัปปามานะสุภาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จตติยานขั้นกลาง สุภพิณหาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จตติยานขั้นสูง เวหัปปะพลาภูมิ ดินแดนของผู้สำเร็จตตุยาน มีผลไพบูลย์พ้นจากการทำลายของน้ำ ลม ไฟ อสัญญีสัตตาภูมิ ดินแดนของพรหมไร้นาม มีร่างกายสง่างาม อวิหาภูมิ ดินแดนของพระอรหันต์ขั้นอนาคามี เคยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า อัตตัปปาภูมิ ดินแดนของพรหมผู้ไม่เดือดร้อนทั้งกาย วาจา ใจ เพราะสามารถระงับนิวรณ์ได้ สุทัสสาภูมิ แดนของผู้เห็นสภาวธรรมแจ้งชัด สุทัสสีภูมิ แดนของพรหมผู้เห็นธรรมแจ่มแจ้ง อกนิฏฐาภูมิ แดนของพรหมที่มีคุณสมบัติมากพอจะนิพพานได้ อรูปภูมิสี่ แดนของพรหมที่มีแต่จิต ด้วยไม่พอใจที่รูปกายเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์นานับประการ อากาสานัญจายตนภูมิ แดนของพรหมที่มีแต่จิต เข้าถึงภาวะมีอากาศไม่มีที่สุด วิญญาณัจจายตนภูมิ แดนของผู้ที่เข้าถึงภาวะวิญญาณไม่มีที่สุด อากิญจัญญายตนภูมิ แดนของผู้ที่เข้าถึงภาวะไม่มีอะไร เนวสัญญานาสัญญายตนภูมิ แดนของผู้ที่เข้าถึงภาวะไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ มีสัญญาก็ไม่ใช่ คุณค่าของหนังสือ หนึ่ง ด้านภาษาและสำนวนโวหาร เป็นวรรณคดีเล่มแรกที่เรียบเรียงในลักษณะการค้นคว้าจากคัมภีร์ต่างๆ ถึง สามสิบ คัมภีร์ จึงมีศัพท์ทางศาสนาและภาษาไทยโบราณอยู่มาก สามารถนำมาศึกษาการใช้ภาษาในสมัยกรุงสุโขทัย ตลอดจนสำนวนโวหารต่างๆ ไตรภูมิพระร่วงมีสำนวนหนักไปทางศาสนาโวหารและพรรณนาโวหาร ผูกประโยคยาวและใช้ถ้อยคำพรรณนาดีเด่น สละสลวยไพเราะ ก่อให้เกิดความรู้สึกด้านอารมณ์ สะเทือนใจ และให้จิตภาพหรือภาพในใจอย่างเด่นชัด เช่น บ้างเต้นบ้างรำบ้างฟ้อน ระบำบรรลือเพลงดุริยางค์ดนตรี บ้างดีดบ้างสีบ้างตี บ้างเป่า บ้างขับสับสำเนียง หมู่นั้นคุณจุนกันไปเดียดดาษพื้น ก้องกองแตรสังระฆังกังสดาล มโหระทึกกึกก้องทำหนุกดี ที่มีดอกไม้อันตรการตาต่างๆ สิ่งมีดวงจันทร์กฤษณาคันธาทำนอง และบองดังเทพยดาในเมืองฟ้า สนุกนี้ทุกเมื่อบำเรอกันบ่มิวาย สอง ด้านความรู้ สองจุดหนึ่ง ด้านวรรณคดี ทำให้คนชั้นหลังได้รับรู้ทางวรรณคดี อันเป็นความคิดของคนโบราณ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานของวรรณคดีไทย เช่น พระอินทร์ แท่นบรรพกัมพล ช้างเอราวัณ เขาพระสุเมรุ ป่าหิมพานต์ ต้นปาริชาติ ต้นนารีผล นรก สวรรค์ เป็นต้น สองจุดสอง ด้านภูมิศาสตร์ เป็นความรู้ด้านภูมิศาสตร์ของคนโบราณ โดยเชื่อว่าโลกมีอยู่สี่ทวีป ได้แก่ ชมพูทวีป บุรพวิเทหทวีป อุตรกุรุทวีป และอมรโคยานทวีป โดยมีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลาง สาม ด้านสังคมและวัฒนธรรม สามจุดหนึ่ง คำสอนทางศาสนา ไตรภูมิพระร่วง สอนให้คนทำบุญละบาป เช่น การทำบุญรักษาศีล สมาธิภาวนาจะได้ขึ้นสวรรค์ การทำบาปจะตกนรก แนวความคิดนี้มีอิทธิพลเหนือจิตใจของคนไทยมาช้านาน เป็นเสมือนแนวการสอนศีลธรรมของสังคม ให้คนปฏิบัติชอบซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม สามจุดสอง ค่านิยมเชิงสังคม อิทธิพลของหนังสือเล่มนี้ ให้ค่านิยมเชิงสังคมต่อคนไทย ให้ตั้งมั่นและยึดมั่นในการเป็นคนใจบุญ มีเมตตากรุณา รักษาศีล บำเพ็ญทาน รู้จักเสียสละ เชื่อมั่นในผลแห่งกรรม สามจุดสาม ศิลปกรรม จิตรกรนิยมนำเรื่องราวและความคิดในไตรภูมิพระร่วงไปเขียนภาพสีไว้ในโบสถ์วิหาร โดยจะเขียนภาพนรกไว้ที่ผนังด้านล่าง หรือหลังองค์พระประธาน และเขียนภาพสวรรค์ไว้ที่ผนังด้านบนรอบโบสถ์วิหาร สี่ ด้านอิทธิพลต่อวรรณคดีอื่น มีหนังสืออ้างอิงทำนองไตรภูมิพระร่วง ที่มีผู้แต่งเลียนแบบอีกหลายเล่ม เช่น จักรวาลทีปนีของพระสิริมังคลาจารย์แห่งเชียงใหม่ ไตรภูมิโลกวินิจฉัยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเล่าเรื่องไตรภูมิ เป็นต้น ไตรภูมิพระร่วงมีอิทธิพลสำคัญต่อแนวคิดของกวีรุ่นหลัง โดยนำความคิดในไตรภูมิ สอดแทรกในวรรณคดีต่างๆ เช่น ลิลิตโองการแช่น้ำ มหาเวสสันดรชาดก รามเกียรติ์ กากีคำกร ขุนช้างขุนแผน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ รามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง กล่าวถึงปลาอานนท์ เขาสุเมรุเอนเอียงอ่อนละมุน อานนท์หนุนดินดานสะท้านสะเทือน กากีคำกลอน กล่าวถึงแม่น้ำสีทันดร ในสาครลึกกว้างกลางวิถี แม้จะกว้างหาแววมยุรี ก็จมลงถึงที่แผ่นดินดาน อันน้ำนั้นสุขุมละเอียดอ่อน จึงชื่อสีทันดรอันไสสาร ประกอบด้วยมัจฉากุมภาพาล คชสารเงือกน้ำและนาคิน